นี่เราได้พรมปูรถมาใหม่นะจ๊ะ เป็นแบบรูๆนะ เอาไว้ดักฝุ่นได้ดี ฝุ่นมันก็จะไม่ฟุ้งขึ้นมานะ เวลาเหยียบก็ จะไม่ติดฝุ่นเพราะว่ามันมีรูนี่เอง นี่ ก็จะเก็บฝุ่นไว้ด้านในนะ เวลาเราเหยียบมันจะได้รู้สึกไม่เหยียบฝุ่นนะ ขี้ดงขี้ดินอะไรอย่างเงี้ย ได้มาตรงรุ่นเลยนะจ๊ะ ครบเซ็ต เขาจะเป๊ะหน่อยนะ เอ้ เป็นยังไงล่ะ มันก็จะน่าใช้หน่อยนะ เก็บฝุ่นได้ดี นี่ ก็จะเย็บขอบแบบตรงรุ่นนะ ตรงรุ่นเป๊ะไม่ต้องดัดแปลง ฝั่งนี้ก็ เต็มพื้นที่ โอเคจ้ะ จบแล้วจ้ะ